สวัสดีพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทุกท่านครับ ผม น้องบัง นายชาคริช จิรัชญ์สัตยา ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ขายตรง จะดูแลในส่วนของอะไหล่รถตัดอ้อย ในพื้นที่โซนตะวันออก หรืออีสานล่างจนถึงอีสานบนครับ ลูกค้าท่านใดสนใจอะไหล่รถตัดอ้อย และรถตัดอ้อยมือสอง ยินดีให้บริการสามารถติดต่อในช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ บริษัทบาก้าแมชชีเนอรี่ยินดีให้บริการแล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับ